โอเคครับ ก็กราบสวัสดีดัดท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กันในเกม Arsenal นะครับก็น่าจะเป็นคลิปแรกเลยนะครับที่กูเปิดตัวในตัวเกมนะครับนะก็เห็นเขาบอก Arsenal อัปเดตใหม่มาอัปเดตใหม่มานานแล้วนะครับแต่ว่าพี่เพิ่งจะมาทำคลิปนะครับแต่เล่นไหมกูเล่นนานนะครับนะเดี๋ยวพี่จะไปอธิบายในเกมกันเลยนะครับว่าเดี๋ยวกูจะไม่ที่หนึ่งครับเดี๋ยวนะแล้วเครื่องบินมันมาพุ่งชนจากไหนวะเนี่ยไอเวนช่างมันเถอะเดี๋ยวเราไปอธิบายกันในเกมเลยกันนะว่าอัปเดตใหม่มันมีอะไรมาใหม่บ้างครับอันนี้ข้อมูลนี้เท่าที่พี่รู้เท่านั้นนะครับนะอันไหนที่พี่ไม่รู้ก็นั่นแหละก็คือไม่รู้แหละโอเคครับอย่างแรกเลยอัปเดตใหม่นี้ก็หลายคนจะเห็นว่าภาพจะสวยงามขึ้นนะครับนะหลายคนถ้าสังเกตนะภาพจะสวยงามขึ้นมากเลยแล้วตอนนี้พี่ก็ปรับกราฟิกสูงสุดเลยนะครับก็สวยแค่นี้แหละนะครับใช่แล้วก็จะมีปืนใหม่มาเยอะมากเลยนะครับแล้วก็จะมี skin ของตัวละครใหม่มานะครับนะของตัวละครใหม่นี่เท่าที่พี่รู้นะครับมันจะเหมือนจะเป็นดาดๆนะมันจะเป็นหน้ากากเขาอะถ้ามีเดี๋ยวจะให้ดูนะครับนะซึ่งพี่ไม่รู้ว่าพี่ไม่มั่นใจว่าพี่ได้ยังนะครับนะแต่น่าจะได้แหละเพราะว่ามีน้องๆครับพี่อะไรเนี่ยเอาเขาวันนี้ไปนะครับนะ เหมือนจะเป็นเขากวางเขาอะไรสักอย่างนะครับพอเราใส่แล้วเนี่ยปุ๊บมันก็จะให้เราใช้มีดแทงสักคนหนึ่งครับแล้วเราก็จะได้ skin ตัวละครนั้นมานะครับน่าจะใช่อย่างนั้นนะ ถ้าพี่บอกผิดไปก็ขอโทษด้วยนะครับน้องๆแต่เห็นอัปเดตใหม่นี้ก็ฝีมือนี่มันไม่มีใครโหดๆเลยเหรอวะมันมีแต่พวกกากๆเหรอวะเฮ้ยโหดๆอะ ถ้าใครสังเกตในเกียร์ตะกี้ก็คือ skin ตัวละครใหม่นะครับที่พี่ฆ่าไปนะครับอาจจะไกลหน่อยนะครับนะนั่นแหละตัวละครนี่เนี่ย skin ใหม่นะครับเนี่ย มันเป็นมนุษย์ออกมนุษย์หิมะหน่อยนะครับ แต่คือไม่มีใครโหดหรอมันเบื่อแล้วว่ายิงแต่ bot อะ คือไม่ยิงคนมั้งเลยอะมันมีแต่ bot อะเห็นไหมเห็นไหม เอ้ย เอาเรื่องนี้ว่า bot ตัวนี้มันธรรมดาที่ไหนล่ะไอ้หนุ่มก็อาจจะเสียงดังไม่ค่อยได้มากนะครับนะพอดีตอนนี้ก็ดึกสุดๆเลยนะครับนะดึกสุดๆเลยนะครับตอนนั้นทำไมรู้สึกเหมือนสีที่พี่โดนลุมเลยตอนเนี้ย คือตอนนี้ทุกคนรับดูทีมไว้ดูสีแดง4คนโอ้โหสีน้ำเงินแม่ง6กว่าคนไอ้เหี้ย เสียเปรียบชัดๆเสียเปรียบชัดๆเขาเรียกว่าโดนลุมสินะ แต่ไม่เป็นไรครับพี่ pro player นี่หัวแตกไปดีหัวแตกไปดี pro player นะครับนะพี่นี่ได้ขึ้นชื่อว่าถึงหนึ่งสู้ได้ทุกคนในเกม Arsenal นะครับนะอันนี้ก็เป็นแบบฉายาพี่ไม่ได้พอบังเอิญนะครับพี่ไปซื้อมาแถวตลาดนัดนะครับนะทุยตานี้เหมือนเราจะยังไม่ได้ปืนใหม่นะน่าจะยังไม่ได้นะครับหรือได้แล้วก็ไม่มั่นใจนะครับนะถ้าตานี้พี่ได้ปืนใหม่แล้วก็บอกพี่ด้วยนะครับนะปืนใหม่พี่ไม่รู้ว่ามีกี่อันนะบอกไว้ก่อน มีอะไรหัวแตกไปอันนี้อาวุธเก่าเก่าจัดเก่ากึกเลยเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปาลูกบอลเล่นยากจัดยากมากยากมากเฮ้ยทุกคนครับเป็นไปได้ไงครับเบคอนที่หนึ่งครับเบคอนโปปะวะ เฮ้ยเบคอนที่หนึ่งเหรอ เบคอนโปเปล่าเฮ้ยแต่งตัวเบคอน แต่งตัวเบคอนก็โหดได้จำไว้โอ้โห อาวุธกูก็ย่างไก่ เฮ้ยแต่หูเก็บสองเฉย ข้างบนมีหนึ่งแต่เราไม่เคลียร์เราเคลียร์ข้างหลังก่อน โอ้โหแม่ง ชี้อีกแล้วอ่ะไม่ไหวนะ EXE เนี่ยยิงกูเนี่ย มีเสียง sound effect สุดกวนตีนด้วย ปึ๊บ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 เพื่อนครับมาช่วยกูยิงหน่อยครับไม่ใช่พวกมึงเดินเล่นเป็นแบบ ไอ้เชี่ยเหมือนแบบมาเดินเที่ยวสวนสนุกอะไอเวนไม่สนโลกอะนี่ล่ะ step นั่งยิง step นั่งยิง สวย โอ้โหเยอะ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 จริงเยอะจริงเยอะจริงเยอะจริงพูดจริงทำจริงมาเล่นเองตกเองครับปึ๊บกระโดดไปปึ๊บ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 เป็นไงล่ะ ไอ้เชี่ยนี่อีกแล้วเป็นไงล่ะ ไม่ไหวแล้วนะเฮ้ยตาดีพี่ว่าต้องมีโปรจริงๆพี่ไม่เคยแบบ ดันขนาดนี้ปกตินี่พี่32 kill แล้วตอนเนี้ยเอาจริงพี่พูดเลยปกติตอนแรกพี่แชมป์แล้ว คือพี่ว่ามันต้องมีโปรเว้ยน้องๆ เชื่อพี่ฝั่งนู้นต้องมีโปร มันต้องแบบมีโปรอะไรแบบโปร damage ลด damage พี่แน่นอนเลยว่ะ ปกติที่ไหนๆพี่ยิงเห็นไหม damage ป่าเนี่ย100นะแต่ว่าเหมือนมัน buff damage พี่ลดลงประมาณ 10% อ่ะ มันแบบเหมือนพี่โหดเกินไปอ่ะมัน buff ลงอ่ะ ไม่รู้แอดมินหรือโปรนะมา buff ลงให้พี่อ่ะ แต่ไม่เป็นไรอ่ะ pro player ของพี่ชิวๆ สิวๆ เนี่ยมันมีโปรอ่ะครับน้องๆเนี่ยดูดิมัน buff พี่ damage ลงอ่ะพี่จะไปสู้ยังไงอ่ะครับพี่งงอ่ะครับน้องๆงงไปหมดแล้วส่วนของตาแรกเราไม่ที่หนึ่งนะครับไม่เป็นไรนะครับอีกตาหนึ่งก็ยังมีนะครับแม้โอกาสยังมีเรื่อยๆนะครับเราขออยู่ทีมนี่อยู่ทีมเงินกูอยากยิงไอ้ที่นี่มากเลยมันไส้ ไม่ไหวไม่ไหวตานี้พี่อาจจะพูดน้อยหน่อยนะครับนะพี่อาจจะจริงจังนะครับใช่จริงจังปึ๊บกระโดดปึ๊บยึบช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 ึบเป็นไงล่ะไม่โดนเลย ชึบ เฮ้ยตายคู่อันนี้เราได้เปลี่ยนปืนไหมเนี่ยตายคู่เนี่ย ว้าวใช้ปืนเดิมไปเวน ชึบชึบนี่นี่นี่ยิงกดไว้นี่เป็นไงล่ะงงอะสิ ชึบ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 ปุ๊บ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 ขอบคุณขอบคุณ thank you very much โซเน่โยเย่ชุยเฮ้ยตานี้เรามีสิทธิ์ที่หนึ่งอยู่ จุบจุบจุบโอ้ยยิงคมเกินกูนี่ไม่ยิงคมสัสๆเลยว่ะไอ้เชี่ยยิง100 นัดโดน1 นัดอ่ะโอ้โหทุกคนคิดว่าไงอ่ะ ไอ้ปืนนี้ปืนโปรดพี่ ปืนโปรดไหมล่ะ ปืนโปรดต้องคาละโอ้โหปุ๊บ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 หัวทุกเม็ด ปึ๊บนี่น่ะลูกซองก็หัวได้รู้จักเปล่าลูกซองก็หัวเป็นไหมครับ ปึ๊บตัวนี้โผล่มาแตก นี่ไงล่ะปืนอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่ก็หัวได้อ่ะครับนะนี่ล่ะนี่ล่ะนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะเออใครยิงครับบังอาจก็ตายคู่ไปนะครับนะมันไม่มีใครยิงพี่แล้วรอดไปได้หรอกนะครับบอกไปก่อน คือเหมือนเราไม่เจอปืนใหม่เลยคือตอนนี้พี่อยากเจอปืนใหม่มากเลยนะครับนะปืนใหม่เนี่ยมันจะมีไหมเนี่ยด่านนั่นน่ะ แต่บอกว่าปืนใหม่มาเยอะมากๆเลยนะปืนใหม่เยอะมากๆเยอะมากเยอะมาก คือไม่รู้มาอะไรอะที่แน่มันมีปืนกล้วยด้วยนะครับนะมันเป็นระเบิดกล้วยอะซึ่ง <laughs> คนทำนี่ไม่คิดได้ไงวะกำลังกินกล้วยอยู่นี่เหรอแบบปืนกล้วยมาดีกว่าอะไรประมาณนี้เหรอวะ ปืนนี้ก็ปืนเก่า เฮ้ยตอนนี้เราที่หนึ่งเป็นไงล่ะก็อันดับหนึ่งของ วงการ Arsenal ธรรมดา คือตัวบนอุ้ยอุ้ย มัน missile แล้วเรากูไม่ใช่ไอรอนแมนซูเปอร์แมนนะเฮ้ยกระโดดบินอะ โอ้โห ได้ไหมเนี่ยโอ้ไม่ได้อ่ะคือตะกี้เรากดแคลบิดไปแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่ไปอ่ะ แคลบิดติดบาง นี่ล่ะเขาเรียกว่าเอาจริง gaming ปุ๊บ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 กระโดดลงเป็นไงล่ะฮึบ ฮึบเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะฮึบฮึบเป็นไงล่ะกูแตกเราต้องมีสมาธิเข้าไว้สมาธิสมาธิไอ้กิจสมาธิ มึงคืออันดับหนึ่งนะเว้ยอันดับหนึ่งนะเว้ย ไม่ไหวแล้วกูเริ่มหัวร้อนแล้วฮึบเป็นไงล่ะหัวแตก อันดับหนึ่งจะมาแพ้ได้ไงสมเพศใช่ไหมล่ะคนดู เห็นนะครับคือหางตามันไปเห็นนะพอดีพี่ตาดี gaming อะทำไมอะ ตาดีอะแต่ยิงวืดชิบหายอะนะ ปึ๊บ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 ไม่ต้อง reload ไม่ต้อง reload ครับบอกไว้ก่อน คือทำไมเบคอนมันโหดจังวะดูดิแต่งตัวกากแต่แม่งฝีมือโคตรโหดเลยว่ะคือพี่ก็ไม่ได้อ่อนนะครับนะเอาพี่บอกกันนะพี่ก็ไม่ได้อ่อนขนาดเป็นไก่นะเฮ้ยก็ไม่เชื่อก็1-1ได้นะ1-1ได้นะจริงๆนะครับนะพี่ก็ สู้ได้ทุกคนแหละชนะทุกคนนะบอกไว้ก่อน พี่ไม่เคยแพ้เลยนะ Arsenal เนี่ยตั้งแต่เกิดมานะครับนะพี่ไม่เคย1-1แพ้ใครเลยนะครับตั้งแต่เล่น Arsenal มาพี่พูดเลย อาจจะหรือแพ้ไหมไม่แพ้ไม่แพ้ชนะทุกคนชนะตลอด ไม่เคยแพ้ไม่เคยแพ้ ปาด ว้าวยอดไปเว้ยกูแตก ไม่ไหวแล้วนะเอ้ยปืนทองนั่นแหละน่ะปืนทอง ปืนทอง ฮึบแตกเป็นไง นี่ล่ะสเต็ป pro player มึงยังจะยิงกูได้อีกนะ โหดเกินไปเปล่า ฮึบสเต็ปของ AFK ใครมาบังอาจวะไอเชียนี่แม่งขัดขวางความเจริญกูนะเนี่ย เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยเปลี่ยนปืนปุ๊บจุ๊บจ้วง ไอ้นี่มันอีกแล้วมันเป็นอะไรปะวะเฮ้ยมันอคติโอ้โหเกิดเป็นไงล่ะไม่เป็นไรครับเกิดกลางโดนก็แล้วทำไมอ่ะ AFK ได้เลยเชียเนี่ย ถึงเราไม่ได้เราก็ได้คนนี้ครับก็ธรรมดาโหดอันดับหนึ่งของวงการเซนอลคือสำหรับพี่แค่นี้พี่ว่าพี่ยังอ่อนไปนะเอาจริงนะครับพี่ยังอ่อนไปด้วยจริงๆพี่น่าจะควรเก็บ10เก็บ100เก็บพันเก็บล้านอ่ะประมาณเนี่ยนะครับโอเคนะไปไหนกันแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นกันอีกสตาร์แล้วกันนะครับนะก่อนไปแล้วกันนะครับก็เรายังไม่ได้ปืนใหม่เลยนะครับหวังว่าตานี้จะได้ปืนใหม่นะครับนะใช่ อยู่ทีมไหนดีสีน้ำเงินสีแดงแล้วกัน หวังว่าตานี้จะได้แต่ปืนใหม่มากนะครับนะซึ่งเรายังไม่ได้ปืนใหม่เลยนะครับนะไม่รู้มันเป็นอะไรอ่ะ แต่ก็หัวแตกไปอ่ะเนาะทำไมหรออันนี้น่าจะเป็นด่านใหม่นะเพราะว่าไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะครับด่านใหม่ใช่ไหมถ้าใคร อะไรใครคิดว่าด่านใหม่บอกพี่ด้วยนะครับมาเพราะว่าพี่ไม่รู้เหมือนกันว่าด่านใหม่ด่านเก่านะครับแต่ดูจากแล้วน่าจะด่านใหม่นะเพราะว่าไม่เคยเจอเลยนะครับนะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ทึบ เกมนี้พี่อาจจะเร่งรีบหน่อยนะครับนะเดี๋ยวอาจจะไปตอนที่พี่เหลือประมาณ20ตัวแล้วกันนะเพื่อการคลิปยาวนะครับหรือตอนที่พี่ได้ปืนใหม่ละกันครับก็ตอนนี้ก็ดูกันไปเพลินๆนะครับ
Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it.
ครับ
Mouth to mouth, I breathe you in. Swallow down your jagged sin. Let it drown inside my veins. The sweetest poison I could take. You make it an art, the way that you scar with every word. But before we reach the end, strip me down again. Come and get it one more time. If you wanna lose your mind, come and get it one more time. If you wanna lose your Come and get it. Come and get it.
โอเคนะสรุปตานี้ไม่ได้ปืนใหม่แม้แต่อันเดียวเลยนะครับนะตาเนี่ยแบบปืนใหม่ไม่ได้เลยอะเนาะ คือปืนใหม่หายากจังอะมันโหกูเล่นมา3ตาปืนใหม่เสียงไม่ออกสักอัน ช่างน่าสมเพชแต่เราต้องรีบจบเกมนะครับนะก่อนที่เราจะแพ้นะครับนะ ต้องรีบจบเกมหน่อยละฮึบกระโดด ย่อขึ้นบนมันต้องตุยหลังยังไงด่านนี้ก็เราไม่เคยเล่นด้วยเฮ้ย เฮ้ยเอ้ยเป็นไงล่ะพลาดแล้วอย่าพลาดละกัน เป็นไง ก็บอกแล้วครับอย่าพลาดละกันนะพลาดก็เป็นอย่างนี้แหละโอเคนะครับก็สำหรับ Arsenal ต้องขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับนะปืนใหม่ไม่ได้เลยหรือว่าได้ไม่รู้มั่นใจเหมือนกันถ้าได้ก็บอกพี่ด้วยนะครับใต้ล่างคลิปนี้หรือคอมเมนต์บอกกันได้นะครับนะพี่ก็ไม่รู้ว่าได้ปืนใหม่หรือไม่ได้เหมือนกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับไปละบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์พี่ด้วยนะครับนะไปละบ๊ายบาย